ประกาศ คณะรักษาความสงบแห่งชาติ ฉบับที่ หกสิบสี่ ทับสองห้าห้าเจ็ด เรื่อง ยกเลิกการห้ามออกนอกเคหสถานทั่วราชอาณาจักร ตามที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติ ได้มีการประกาศห้ามออกนอกเคหสถานทั่วราชอาณาจักร ตามประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติฉบับที่ สามทับสองห้าห้าเจ็ด ลงวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และได้มีการปรับลดห้วงระยะเวลาการห้ามออกนอกเคหสถาน และยกเลิกการห้ามออกนอกเคหสถานในบางพื้นที่ ตามประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ฉบับที่ สี่สิบสอง ทับสองห้าห้าเจ็ด ลงวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ฉบับที่ ห้าสิบสอง ทับสองห้าห้าเจ็ด ลงวันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ฉบับที่ ห้าสิบสี่ ทับสองห้าห้าเจ็ด ลงวันที่ หก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ฉบับที่ ห้าสิบหก ทับสองห้าห้าเจ็ด ลงวันที่ แปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และฉบับที่ หกสิบ ทับสองห้าห้าเจ็ด ลงวันที่ สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วนั้น เนื่องจากสถานการณ์โดยรวมในพื้นที่ต่างๆของประเทศได้คลี่คลายลง และไม่ปรากฏสิ่งบอกเหตุ อันจะนำไปสู่การเกิดเหตุการณ์ความรุนแรง ดังนั้น เพื่อเป็นมาตรการผ่อนคลาย และบรรเทาผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตประจำวันของประชาชน รวมทั้งเพื่อเป็นมาตรการส่งเสริมการท่องเที่ยวให้แก่ชาวไทยและชาวต่างประเทศ จึงให้ยกเลิกการประกาศห้ามออกนอกเคหสถานในพื้นที่ส่วนที่เหลือทั่วราชอาณาจักร ทั้งนี้ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนกว่าจะมีประกาศเปลี่ยนแปลง ประกาศณวันที่ สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ